16 88 CP ธาตุอาหารครบจบในเม็ดเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพเด๊ะ
โทษหนักไล่ออกและดำเนินคดี 12 รุ่นพี่อุเทนถวาย รับน้องโหด น้องปลื้มเสียชีวิต ตำรวจจ่อหมายจับพบแชทลับช่วยกันปกปิดข้อมูล ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เคาะราคาซิโนฟาร์ม เข็มละ 888 บาท กาง 4 เงื่อนไข หากใครสนใจซื้อ วันตีเช็คเปล่า สภาถกเดือด พรก.กู้เงิน 5 แสนล้าน อาคมชี้แจง รัฐบาลจำเป็นต้องกู้มาสู้โควิด สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตา ประจำวันพุธที่ 9 มิถุนายน ก่อนที่จะดูข่าววันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้น เราจะมอบของรางวัลให้กับคุณผู้ชม มอบความสุขให้กับคุณผู้ชม ตลอดเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับ กิจกรรมนี้เราอยากให้คุณผู้ชม ง่ายๆนะครับ ลุ้นรับชุด Happy Box Set ที่จะส่งตรงถึงบ้านคุณ กติกาสำหรับวันนี้นะครับ เพียงแค่ท่านแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับคุณผู้ชม ว่าหลังจากตอนนี้เนี่ยทางอปท.สามารถจัดหาวัคซีนเองได้แล้ว ท่านอยากจะเปลี่ยนไปฉีดวัคซีนกับหน่วยงานส่วนท้องถิ่นหรือไม่ ก็ถ่ายภาพขณะที่ดูรายการข่าว Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังของเรานะครับ แล้วก็โพสต์เข้าไปที่ Facebook MONO29NEWS ใต้ภาพกิจกรรม แค่นี้ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับของรางวัลเป็น Happy Box Set แล้ว เราจะสุ่มผู้โชคดี 5 ท่านนะครับ และจะประกาศผลกันช่วงค่ำของทุกวันครับ ส่วนคำถามเมื่อวานนี้นะครับที่เราถามท่านว่าคิดว่าราคาวัคซีนทางเลือกที่เหมาะสมเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ นี่คือ 5 ผู้โชคดีนะครับที่เราจะส่ง Happy Box Set ไปถึงบ้านคุณ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เป็นข่าวใหญ่วันนี้นะครับเมื่อตำรวจเตรียมออกหมายจับ 12 รุ่นพี่อุเทนถวายที่รับน้องโหด ส่งผลทำให้น้องปลื้มซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 เสียชีวิต โดยคาดว่าคดีนี้อาจจะมีโทษสูงสุดถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตนะครับ ขณะที่ญาติพบหลักฐานว่ารุ่นพี่พยายามช่วยกันปกปิดข้อมูลทำให้หมอรักษาน้องปลื้มผิดจุดครับ ญาติได้ไปตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ของน้องปลื้มหรือว่านายวีรพัฒน์ตามกลางอายุ 22 ปี นักศึกษาปี 2 คณะวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก อุเทนถวาย เป็นนักศึกษารุ่นที่ 89 แผนกวิศวกรรมก่อสร้างนะครับ น้องปลื้มเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีการสนทนาในกลุ่มส่วนตัวครับ ก็มีรุ่นพี่รายหนึ่งที่พิมพ์ข้อความว่าชี้แจงมาหน่อย เองอยู่ในเหตุการณ์ทำไมไม่ห้ามกัน ไม่งั้นถือว่าเองมีส่วนด้วย ผิดเพราะไม่ห้ามเพื่อนตามที่คุยกัน จากนั้นก็มีการพูดกันต่อนะครับว่าพ่อแม่น้องรู้แล้วกำลังเดินทางมา แล้วก็มีคนเขียนข้อความว่าถ้าน้องไม่ได้เรียนคนทำก็ต้องไม่ได้เรียนแลกกันแบบนี้ดีกว่าให้ลาออกไปจบต่อที่อื่นเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วต้องใช้ความรุนแรงคุยกันเพื่ออะไร 88 ที่ว่าคือรุ่น 88 นะครับ ก็คือรุ่นพี่แทบไม่ได้โดนมือมาเลยยังมาทำกับน้องมัน นี่เป็นแชทที่มีการคุยกันนอกจากนี้มีอีกข้อความครับระบุว่ารอพี่ออกมาแสดงความรับผิดชอบถ้าไม่มีใครรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเราจะบอกความจริงแต่ด้วยความปลอดภัยของคนที่อยู่ตอนนี้ยังไม่อยากพูดอะไรมาก และมีอีกข้อความที่บอกว่า ไม่พูดละอายใจปกปิดข้อมูลให้คนผิดอยู่ได้ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน จากนั้นก็มีคนมาตอบว่าเอาไงดีที่บ้านมันรู้แล้วว่าโดนกระทืบแต่หมอไม่รู้หมอรักษาไม่ตรงจุดนี่เป็นหลักฐานที่ทางญาติเอามาให้ผู้สื่อข่าวเอามาให้ตำรวจดูนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวในทางคดีครับฝ่ายสืบสวนของสน.ปทุมวันได้ลงพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตอุเทนถวายเพื่อไปตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมมีการไปพูดคุยกับผู้บริหารแต่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์ภายในมหาวิทยาลัยนะครับ หลังการหารือพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับการสน.ปทุมวันบอกว่าตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนผู้กระทำความผิด ซึ่งผลของการกระทำดังกล่าวเข้าลักษณะความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
ก็ผลของการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนะครับการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าลักษณะความผิดทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับซึ่งมีผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าข้อกล่าวหาในคดีนี้ ฐานความผิดในคดีนี้เป็นการทำร้ายร่างกาย ให้ มีผู้เสียชีวิตในส่วนการสืบสวนที่จะพิจารณาว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดหรือไม่ พฤติการเหตุการณ์ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกำลังดำเนินการอย่างเข้มข้นแล้วก็ตรงไปตรงมา
ล่าสุดมีความชัดเจนมาจากพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่บอกว่าตอนนี้ตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับผู้ก่อเหตุรวม 12 คน ซึ่งหลักฐานประกอบด้วยรถยนต์ที่รุ่นพี่ใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดและสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุรวมถึงตรวจสอบสภาพแวดล้อมจากจุดเกิดเหตุ ตอนนี้เหลือแค่สอบปากคำพยานบางส่วนเพื่อมาประกอบสำนวนการสืบสวนนะครับ โดยต้องดูว่าใครมีหน้าที่อะไรบ้างใครเป็นผู้สั่งการใครเป็นผู้ลงมือ เบื้องต้นพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากรุ่นพี่ปี 3 เรียกรุ่นน้องปี 2 มาประชุมเพื่อจัดกิจกรรมรับน้องใหม่ที่กำลังจะเข้าปี 1 และได้มีการลงโทษน้องปลื้มรวมถึงรุ่นน้องปี 2 นะครับให้นั่งเรียงกันแล้วก็ให้รุ่นพี่ปี 3 หมุนเวียนใช้เท้าเตะเข้าไปที่หน้าอก ซึ่งในเหตุการณ์นี้มีรุ่นพี่ผู้หญิงที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยแต่ไม่ชัดเจนว่ารุ่นพี่ผู้หญิงได้ลงมือกระทำด้วยหรือไม่ อาจารย์พรชัยอัจฉริยะเมธากรรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอุเทนถวายเปิดเผยว่าทางมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้นักศึกษาใช้สถานที่ทำกิจกรรมใดๆตามประกาศช่วงสถานการณ์โควิด -19 แต่กลุ่มนักศึกษาจำนวน 30-40 คนนี้ได้แอบเข้ามาทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนกลุ่มนักศึกษาที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเดี๋ยวจะสรุปเรื่องก่อนส่งให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยพิจารณาโทษซึ่งอาจถึงขั้นไล่ออกและคาดว่าจะทราบผลในวันสองวันนี้ ยืนยันว่าที่ผ่านมามหาวิทยาลัยไม่สนับสนุนและไม่อนุญาตให้มีการรับน้องที่ไม่ถูกต้องนะครับ อีกคดีที่อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินคดีเหมือนกันคือที่พิษณุโลกนะครับมีผู้เสียหายกว่า10รายที่รวมตัวกันไปยื่นหนังสือถึงตำรวจทวงถามความคืบหน้าคดีที่มีการเอาที่ดินไปจำนองกับนายทุนเงินกู้นอกระบบ มีการชดใช้จ่ายเงินจนหนี้หมดไปแล้วแต่ก็ไม่ได้โฉนดที่ดินคืนกลับมาครับ ผู้เสียหายจากเงินกู้นอกระบบกว่า10รายในพื้นที่อำเภอเมืองพิษณุโลกและอำเภอนครไทยเข้ายื่นหนังสือต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเพื่อขอให้ติดตามและเร่งรัดคดีที่นำที่ดินไปจำนอง กู้นอกระบบ แต่พอนำเงินไปใช้หนี้พร้อมกับขอไถ่ถอนคืนโฉนดกลับถูกบ่ายเบี่ยงไม่ยอมเอาโฉนดที่ดินมาคืนให้กับผู้เสียหายนะครับ กรณีนี้มีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยมูลค่าความเสียหายกว่า 1,000 ล้านบาท หนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าเมื่อปี 60 ได้นำโฉนดที่ดินไปค้ำประกันแล้วก็กู้เงินกับนายทุนรายหนึ่งที่อำเภอเมืองพิษณุโลกเพื่อต้องการจะเอาเงินไปทำธุรกิจตอนแรกทุกอย่างก็เหมือนจะดูดีมีการส่งเงินต้นส่งเงินดอกจนครบแต่สุดท้ายกลับถูกนายทุนบ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนโฉนดที่ดินให้ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ก็ไม่มีความคืบหน้า ก่อนหน้านี้เคยไปยื่นเรื่องต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ให้ช่วยเร่งรัดดำเนินคดีให้แล้วแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอีกจึงเดินทางมาทวงถามในวันนี้ไปฟังเสียงผู้เสียหายครับ
ยุติธรรมให้กับพวกเรา ลูกหนี้ทั้งหมดที่โดนเจ้าหนี้ เอาโฉนดไปแล้วเอาเงินไปได้ไปแล้วทั้งหมดนะคะใช้หนี้ไปแล้วกันทั้งหมดแต่ไม่ได้โฉนดคืน ค่ะและไม่ยอมเจรจากับ ลูกหนี้ ค่ะ บ่ายเบี่ยงมาตลอด ค่ะเรามาวันนี้ ทางหน่วยงานของรัฐและผู้บัญชาการได้ช่วยเหลือ พวกเราให้ไปสู่กระบวนการศาล
ขณะที่พันตำรวจเอกกิตติพงศ์สุวรรณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกที่เป็นตัวแทนมารับหนังสือก็ชี้แจงว่าจะนำเรื่องนี้รายงานต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกและจะติดตามการทำสำนวนของพนักงานสอบสวนให้เร่งส่งสำนวนเพื่อส่งต่ออัยการให้เสร็จสิ้นภายใน30วันนะครับ ดูเหมือนว่าด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อรวมถึงผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในไทยที่ยังสูงอยู่แบบนี้ทำให้หลายคนพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะได้เข้าถึงวัคซีนให้เร็วที่สุด ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่มีกลุ่มบุคคลกว่า 20 คนปลอมตัวเป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับใส่กั๊กส้มไปเลยไปขอฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดสถานีกลางบางซื่อแต่ว่าสุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่จับไตได้ไปดูภาพครับ กลุ่มบุคคลเหล่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพนี่แหละครับคือคนที่แฝงตัวแล้วก็อ้างว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะไปขอฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ มีการใส่กั๊กส้มแบบนี้ยืนรวมตัวกันและคุณผู้ชมลองสังเกตชุดครับชาวเน็ตมีการตั้งข้อสังเกตกันเยอะแยะว่าใส่รองเท้าแบบนี้ใส่เสื้อใส่กางเกงแบบนี้หรือ ใส่ ล่าสุดทางด้านคุณจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ประมาณ 20 คนได้เข้าไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์อยากจะขอฉีดวัคซีน แต่จากการตรวจสอบไม่พบประวัติการลงทะเบียนและไม่มีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะด้วย เจ้าหน้าที่เลยปฏิเสธการให้บริการไม่ให้กลุ่มคนเหล่านี้เข้ารับการฉีด อธิบดีกรมการขนส่งทางบกอธิบายว่าการลงทะเบียนรับฉีดวัคซีน มีการกำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าต้องลงทะเบียนล่วงหน้าถ้าเกิดเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะต้องลงทะเบียนที่หัวหน้าวินที่ตนเป็นสมาชิกหรือว่าที่สมาคมที่สังกัดอยู่หรือจะไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกเท่านั้น ส่วนกรณีผู้ให้บริการในระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าแต่เดินทางไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อกรมการขนส่งทางบกก็มีการตั้งจุดลงทะเบียนโดยรายชื่อทั้งหมดจะถูกตรวจสอบเพื่อยืนยันการเป็นผู้ให้บริการในระบบขนส่งสาธารณะ จากนั้นก็จะส่งรายชื่อให้กับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจัดสรรวัคซีนตามลำดับ สำหรับกรณีของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับที่แอบอ้างใส่เสื้อวินอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ระหว่างการดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพื่อจะนำส่งตำรวจให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ส่วนเรื่องนี้จะเป็นผลพวงจากการฉีดวัคซีนหรือไม่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบนะครับเมื่อคืนนี้มีหญิงอายุ 46 ปีเสียชีวิตหลังจากที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดไปไม่นานครับ โดยหลานของผู้เสียชีวิตเล่าว่าช่วง 11 โมงของวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาพาผู้เสียชีวิตไปฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจ ได้วัคซีนแอสตราเซเนกาไปนะครับตอน 11:50 น.จากนั้นก็กลับมาพักที่บ้านเกิดอาการปวดหัวอ่อนเพลียเล็กน้อยก็เลยกินยาพาราเซตามอลไป 2 เม็ด และมีการกินยาแก้อาการปวดศีรษะไมเกรนที่เป็นโรคประจำตัว จนกระทั่งเวลาผ่านมาตอน 4 ทุ่มครับเกิดอาการชักเกร็งหมดสติจึงได้เรียกรถพยาบาลแต่สุดท้ายหญิงคนนี้เสียชีวิต เรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าต้องดูว่าผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวอะไรหรือไม่ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องทำให้เกิดอาการข้างเคียงหรือว่าอาการแพ้เนี่ยเป็นอย่างไรเป็นเรื่องทางวิชาการที่แพทย์จะต้องสืบสวนชันสูตรเพื่อให้เกิดความชัดเจน ล่าสุดมีรายงานนะครับ ผลชันสูตรเบื้องต้นพบว่าระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ ไปหล่อเลี้ยงหัวใจแล้วก็เกิดไปอุดตันหัวใจแบบนี้นะครับ ขณะที่ยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่วันนี้พบติดเชื้อเพิ่มขึ้น 2,680 รายครับหายป่วย 4,253 รายอยู่ระหว่างการรักษา 47,644 รายอาการหนัก 1,286 รายในจำนวนนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจ 355 ราย วันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มถึง 35 รายทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 1,332 รายแล้ว ขณะเดียวกันมีตัวเลขที่น่าสนใจและทำให้หลายคนกังวลนะครับ ก็คือ เป็นข้อมูลจากนายแพทย์เฉวตสรรนามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคที่ให้ข้อมูลภาพรวมการฉีดวัคซีนมาก่อนว่ามีประชาชนที่สนใจเกี่ยวกับอาการที่ไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนเนี่ย คือมีการฉีดวัคซีนตอนนี้ในไทยนะครับ ทั้งวัคซีนของซิโนแวคและแอสตราเซเนการวมทั้งหมด 6,756,493 โดส โดยมีระบบติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับอาการไม่พึงประสงค์พบว่าจากการฉีดวัคซีนทั้งหมดตอนนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนไป อย่างน้อย 28 รายแล้ว ในจำนวนนี้ 12 รายคณะผู้เชี่ยวชาญพิจารณาแล้วว่าการเสียชีวิตนั้นไม่ใช่เป็นผลมาจากวัคซีน ซึ่งโดยหลักการแล้วเมื่อมีการเสียชีวิตจะต้องมีการหาสาเหตุให้ชัดเจนโดยจะเก็บข้อมูลเบื้องต้นจากระบบเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์พร้อมจัดตั้งคณะผู้เชี่ยวชาญในระดับเขตเพื่อดูสาเหตุและความเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่ เพราะว่าบางกรณีอาจจะเกี่ยวแต่บางกรณีก็อาจจะไม่เกี่ยวจึงต้องใช้เวลาในการเก็บข้อมูลครับ ยังเป็นเรื่องวัคซีนนะครับหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาปลดล็อกให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงพยาบาลเอกชนรวมไปถึงบริษัทเอกชนสามารถซื้อวัคซีนจากหน่วยงานภาครัฐได้ล่าสุดทางเลขาสมช.ย้ำว่ายังไงการซื้อวัคซีนนี้ก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากสบคอยู่ดีครับ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสมช.ได้พูดถึงรายละเอียดเรื่องที่เมื่อวานนี้ราชกิจจานุเบกษาไฟเขียวให้โรงพยาบาลเอกชนภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถซื้อวัคซีนได้แล้ว ซึ่งขณะนี้มียอดผู้ที่ต้องการวัคซีนประมาณ3ล้านถึง5ล้านคน สำหรับองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องแสดงความจำนงยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดให้เป็นผู้พิจารณา จากนั้นก็ให้สบคพิจารณาอีกครั้ง แต่ละหน่วยงานที่จัดซื้อต้องอยู่ในพื้นที่ระบาดพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับเพราะว่ารัฐบาลไม่ต้องการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดสรรงบประมาณไปซื้อวัคซีนจนไม่สามารถบริหารงบประมาณดูแลท้องถิ่นในเรื่องอื่นๆได้ และการกำหนดเงื่อนไขนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดปัญหาวัคซีนล้นครับ
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ก็ขอให้ดูกฎเกณฑ์หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องรวมทั้งในเรื่องแผนงานงบประมาณ แล้วก็ แผนวัคซีนของศบคด้วย เพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยยังไงก็ตามก็ต้องใช้เงินของแผ่นดินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องเพื่อให้การใช้งบประมาณและเงินของแผ่นดินเนี่ยมีความคุ้มค่ามากที่สุด แล้วก็สอดคล้องกับแผนวัคซีนของศบคเนี่ยเราก็กำหนดแนวทางไว้
ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดเผยว่าการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มระยะที่ 1 จะพิจารณาตามประเภทของหน่วยงานตามระดับความเสี่ยงของโควิดและพื้นที่รวมถึงสถานประกอบการนั้นๆนะครับ ส่วนราคาซิโนฟาร์มตอนนี้เคาะแล้วครับอยู่ที่โดสละ808 บาทซึ่งราคานี้เนี่ยรวมค่าวัคซีนค่าขนส่งค่าเก็บรักษาพร้อมกับประกันผลข้างเคียงแต่ยังไม่รวมค่าบริการของโรงพยาบาลและค่าบริการทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลด้วย ทีนี้การปลดล็อกครั้งนี้เป็นการไฟเขียวให้องค์กรนิติบุคคลภาครัฐภาคเอกชนสามารถซื้อวัคซีนไปฉีดให้กับพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ขององค์กรของคุณได้ แต่ว่าการซื้อวัคซีนจากหน่วยงานภาครัฐไปฉีดให้กับคนของคุณห้ามไปเก็บเงินกับเขานะครับห้ามเอาวัคซีนไปขายต่อด้วยเพราะนี่คือวัคซีนตัวเลือกคนฉีดเนี่ยไม่ต้องจ่ายองค์กรต้องจ่ายนะครับถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับ15เท่า นอกจากนี้ยังต้องบริจาควัคซีน 10% ของจำนวนวัคซีนที่ได้ไปให้กับผู้ด้อยโอกาส พร้อมกับต้องประสานโรงพยาบาลให้เป็นผู้ฉีดวัคซีนแล้วโรงพยาบาลนั้นๆต้องขึ้นทะเบียนสถานพยาบาลผ่านการอนุมัติจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก่อนด้วยครับ ตอนนี้ประเทศสหรัฐได้มีการประกาศลดคำเตือนการเดินทางไปยังประเทศต่างๆ110 ประเทศทั่วโลกนะครับอย่างไรก็ตามประเทศไทยยังถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความรุนแรงของโควิดในระดับ 3 หรือว่าระดับเกือบสูงสุดครับ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือว่า CDC ประกาศลดระดับคำเตือนการเดินทางหลายประเทศทั่วโลกทั้งหมดมี 4 ระดับนะครับระดับ 4 คือรุนแรงสุด ในจำนวนนี้ 61 ประเทศถูกปรับลดความรุนแรงจากระดับ 4 กลายมาเป็นระดับ 1 เลยหมายความว่าอนุญาตให้คนที่ฉีดวัคซีนครบสามารถเดินทางไปประเทศเหล่านี้ได้ ส่วนอีก 50 ประเทศและดินแดนได้รับการปรับลดความรุนแรงโควิดจากระดับ 2 มาเป็นระดับ 1 เนื่องจากมีการระบาดต่ำ ในกลุ่มนี้ก็มีเช่นสิงคโปร์ อิสราเอล และเกาหลีใต้ อย่างไรก็ตามประเทศไทยยังคงถูกจัดอันดับให้อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีความรุนแรงของโควิดระดับ 3 เกือบสูงสุดนะครับเรียกว่าเป็นระดับไฮครับ มีคำเตือนว่าใครจะมาไทยควรได้รับวัคซีนให้ครบโดสก่อนเดินทางถ้าเกิดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ควรจะหลีกเลี่ยงการเดินทางมาถ้าเกิดไม่จำเป็น เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันในไทยผู้ที่เดินทางอาจจะเสี่ยงติดเชื้อหรือว่าแพร่เชื้อโควิดได้ ไปดูอีกประเทศที่หนักหน่วงครับอินเดียล่าสุดวันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาวันนี้ต่ำแสนนะครับ 92,596 รายเสียชีวิต 2,219 ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้อินเดียทะลุ 29 ล้านแล้วเสียชีวิตสะสมทะลุ 353,500 ราย ขณะเดียวกันรัฐบาลอินเดียได้สั่งซื้อวัคซีนโควิดเพิ่มอีก 440 ล้านโดสเป็นวัคซีนโควิชิลด์ 250 ล้านโดสจากสถาบันเซรุ่มอินเดีย และวัคซีนโควาซินจากบริษัทภารัตไบโอเทค 190 ล้านโดส ซึ่งจะได้รับและพร้อมฉีดในช่วงเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมปีนี้ครับ ไปดูที่นิวซีแลนด์กันบ้างครับวันนี้พยาบาลทั่วประเทศราวๆ 30,000 คนนัดหยุดงานประท้วงเป็นเวลา 8 ชั่วโมงหลังการเจรจากับรัฐบาลเพื่อเรียกร้องขอขึ้นเงินเดือนนั้นล้มเหลวนะครับคือการประท้วงครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการที่คณะกรรมการสุขภาพของนิวซีแลนด์เสนอให้ขึ้นเงินเดือนพยาบาล 1.4% แต่ทางพยาบาลมองว่าน้อยเกินไปอยากจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น 17% นะครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สภากันเพราะว่าวันนี้มีการพิจารณาพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านรัฐบาลยืนยันว่าจำเป็นต้องกู้มาสู้โควิด แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ครับมีคนดังในหน้าสื่อไปร้องเรียนกับคุณศิระด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรอีกสักครู่กลับมาติดตามครับ
เด็กๆ เดี๋ยวต้องไปงานแล้วนะ
ด้วยระบบ AI Wash ซักง่าย คิดให้เห หมด ซักฉลาดสะอาดไวต้อง
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอก ร่วมกับเรอเปรี้ยว และอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน ผลิตจากประเทศอังกฤษ
ร่วมกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้นแจกของพรีเมียมและรางวัลมากมาย ตลอดเดือนจนถึง 30 มิถุนายน 2564 ตัดสินและประกาศผลทางเพจ Mono29NEWS ข่าว Mono 29
ใช้เทพไทยควรใช้แค่ไหนครับ
ใช้นิดเดียวค่ะ
แค่เมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกสะอาดทั่วทั้งช่องปากแล้ว
เพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้นานคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
โธ่เอ้ยนิ่งๆสิ ถ้าขยับพิษจะไหลตามกระแสเลือดเข้าหัวใจ อาการยิ่งสาหัส เชื่อคำหมออย่างข้าสิ
เจ้าจะทำอะไร
หากข้าไม่ถอดเสื้อผ้าท่าน จะรักษาท่านได้ยังไง ฮะ
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า สูตรใหม่ เลยอร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม
I need to try it first.
ลองเลย
สนับสนุนโดยรับชม 2 ช่องพรีเมียมจาก BBC ผ่านบริการ 3BB Giga TV
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมีการประชุมสภาเพื่อพิจารณาพรก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทครับซึ่งนายกได้ให้นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงแทนนะครับว่ารัฐบาลจำเป็นต้องกู้เงินครั้งนี้กู้เพื่อสู้โควิดแต่ก็จะใช้เงินอย่างรอบคอบไปฟังเสียงครับ
แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังไม่ยุติลง คณะรัฐมนตรีจึงได้ตราพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2564 โดยมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2564 เพื่อให้ความช่วยเหลือในการเพิ่มสภาพคล่องและลดภาระหนี้ของผู้ประกอบธุรกิจเพิ่มเติม
คือนายอาคมอธิบายว่าตอนนี้เงินที่มีอยู่ไม่เพียงพอในการต่อสู้กับโควิด -19 นะครับ และถ้าเกิดรองบปี 65 ก็จะไม่ทันการ ก็เลยจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วน เงินที่จะกู้เพิ่ม 5 แสนล้านบาทนี้จะใช้ 3 แผนงานครับตามหน้าจอ 1 ก็คือแก้ปัญหาการระบาดโควิด เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดหาเครื่องมือ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ยารักษาโรค วัคซีน วงเงิน 30,000 ล้านบาท 2 ก็คือช่วยเหลือเยียวยาชดเชยแก่ประชาชนทุกสาขาอาชีพ 3 แสนล้านบาท และ 3 ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 170,000 ล้านบาท ขณะที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับ สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยก็ลุกขึ้นอภิปรายครับว่าการกู้เงิน 5 แสนล้านนี้เหมือนกับการตีเช็คเปล่าครับ ไม่มีรายละเอียดว่าจะเอาไปใช้อะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดดูการกู้เงิน 1 ล้านล้านบาทเมื่อปี 63 ก็พบว่าล้มเหลว ถึงแม้จะมีเงินกู้ แต่ก็ไม่สามารถบริหารจัดการการระบาดของโควิดได้ ทุกอย่างไร้ความหมายครับ ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สภาวันนี้นะครับต้องบอกว่ามาตามนัดครับทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิด พาลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภา พร้อมกับนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับนายศิระเจนจาคะ ในฐานะประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร อยากจะให้ตรวจสอบกรณีที่ตำรวจออกหมายจับลุงพลในคดีของน้องชมพู่ทั้งที่ลุงพลไม่มีพฤติการหลบหนี และอยากให้ตรวจสอบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ทำให้ลุงพลอับอายด้วยการจับกุมระหว่างไปมอบตัวด้วยครับ วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่กำแพงเพชรนะครับชาวบ้านที่นี่เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์งานช่าง แล้วก็ประดิษฐ์เป็นรถตัดหญ้าแบบนั่ง รถปั่นดิน รถบรรทุกปุ๋ย เรียกว่าเป็นงานฝีมือคนไทยนะครับแล้วขายได้คันละเป็นแสน ติดตามได้ช่วงนี้เศรษฐกิจติดดาวครับ
นี่เป็นภาพรถตัดหญ้าแบบนั่งที่ใช้เพื่อการเกษตร โดยคุณมนูญศิลาเจ้าของกิจการอู่เบียร์การช่าง ผลิตและซ่อมเครื่องมือการเกษตร ในอำเภอเมืองกำแพงเพชร คุณมนูญเล่าที่มาที่ไปของไอเดียการประดิษฐ์รถตัดหญ้าแบบนั่งให้ฟังว่า จบเพียงป.6 เท่านั้น แต่ชื่นชอบการทำงานด้านช่างยนต์ โดยรุ่นพี่ที่นับถือ พาไปทำงานซ่อมเครื่องจักรกลต่างๆ จนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ พร้อมกับเก็บออมเงินทุนไว้ก้อนหนึ่ง จึงกลับมาเริ่มอาชีพที่บ้านเกิด เปิดอู่ในหมู่บ้าน เพื่อรับซ่อมเครื่องยนต์ทางการเกษตร ส่วนจุดเริ่มต้นของการประดิษฐ์เครื่องตัดหญ้านั้น เจ้าตัวบอกว่า เพราะลูกชายไปเป็นทหารเกณฑ์ที่จังหวัดชลบุรี เมื่อผู้บังคับบัญชาทราบว่าที่บ้านประกอบกิจการเปิดอู่ จึงให้ประดิษฐ์เครื่องตัดหญ้า จึงเริ่มลงมือทำเครื่องตัดหญ้าต้นแบบ แล้วส่งไปตัดหญ้าใช้งานจริงได้ผลดีเกินคาด จึงต่อยอดพัฒนาจนได้รถตัดหญ้าที่สมบูรณ์
ก็จะมียอดจองมาเรื่อยๆ สมมติว่ารถเราเนี่ยไปอยู่ที่จังหวัดอะไรคนข้างๆเขาก็ทำสวนเหมือนกัน อย่างจันทร์อย่าง ภาคใต้อย่างเหนืออย่างเงี้ยเขาก็จะเอาของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกันระหว่างรถนอก กับรถเราของเราราคาขนาดนี้สามารถจับต้องได้
รถตัดหญ้านั่งขับราคาเริ่มต้นที่ 65,000 ถึง 155,000 บาท มีลูกค้าสั่งจองเข้ามาอีกเพียบ นอกจากจะประดิษฐ์รถตัดหญ้าแบบนั่งขับแล้ว ยังมีรถบรรทุกปุ๋ย รถปั่นดินนั่งขับ ซึ่งเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง ที่จะทุ่นแรงงานประหยัดเวลาในอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ทำนาได้ ใครสนใจอยากจะทดลองประยุกต์สิ่งของที่มีในบ้าน ให้เกิดประโยชน์จนสร้างเป็นอาชีพ สร้างรายได้ คุณมนูญยินดีให้คำแนะนำและเปิดสอนอีกด้วยล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันที่เหตุระทึกที่อิสราเอลนะครับไปดูคลิปนี้ครับ เหตุการณ์นี้เป็นหลุมยุบขนาดยักษ์ที่เกิดขึ้นที่ลานจอดรถในนครเยรูซาเล็มจะเห็นว่ารถยนต์เก๋งสีขาวล่วงลงไปเลยนะครับหลังจากเกิดเหตุหลุมยุบขนาดยักษ์ที่อยู่ๆมันก็ถล่มลงไปแบบนี้จะเห็นรถที่จอดไว้อยู่ร่วงลงไปแล้วหลุมนี่มีความลึกพอสมควรต้นไม้เองที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยแหละครับโค่นแล้วก็ลงไปในหลุมด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหันมากนะครับ แล้วหลุมก็ค่อยๆขยายวงกว้างมากขึ้นมากขึ้นแบบนี้ เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีเป็นลานจอดรถนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตขณะที่คาดการณ์ว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการก่อสร้างในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วมีการทำทางใต้ดินที่ผ่านศูนย์การแพทย์และลานจอดรถแห่งนี้ก็เลยทำให้เกิดหลุมยุบนะครับทางใต้ดินก็ได้รับความเสียหายไปด้วยทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ